วัดสังโฆสิตารามหรือนิยมเรียกกันว่าวัดสังโฆตั้งอยู่ที่ตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เมื่อมาถึงวัดสังโฆสิตารามสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อครื้นซึ่งมณฑปหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่เก็บร่างกายแต่เป็นที่รวมพลังศรัทธาและความสงบ ขอพรที่นี่เหมือนได้เติมพลังใจเติมความหวังละครับคุณผู้ชม
มาที่วัดนี้ก็ต้องมากราบนะสรีระของหลวงพ่อครื้น
ครับ ครับที่มณฑปแห่งนี้
ที่มณฑปนะฮะเขายังเก็บร่างของหลวงพ่อครื้นเอาไว้
ฮะ
นะให้ญาติโยมแล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยมากราบขอพร
ครับ
ส่วนใหญ่คนก็จะมาขอเรื่องของการค้าขายความสำเร็จนะครับความรุ่งเรืองแล้วก็เรื่องของการสอบเข้านะครับคาถาก็สั้นๆนะฮะ
อืม ฮะ
ถวายก็ดอกไม้ธูปเทียนเซียนแท่ง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาชะงัดเลยนะ
อืม
หนังตะลุง
อ๋อหลวงหลวงปู่ชอบ
ครับ
หนังตะลุง
ครับ
มาครับท่านผู้ชมกราบหลวงปู่ไปพร้อมกันครับ
เวทาสากุกุสาทาเว เวทาสากุกุสาทาเวเวทาสากุกุสาทาเวแล้วก็อธิษฐานเลยครับ
กราบสรีระหลวงพ่อครื้นเรียบร้อยแล้วหนุ่มแท่งอารามทัวร์ก็ขอบารมีหลวงพ่อครื้นปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้พ้นจากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต่อไปเราจะไปฟังเรื่องราวและประวัติของหลวงพ่อท่านจากปากของลูกศิษย์ก้นกุฏิโดยตรงเรียกได้ว่าคนเก่าคนแก่ของที่นี่เลยแหละครับ
สวัสดีครับลุงหนันอีกที
<laughs> สวัสดีครับงานครับ ลุงนันเนี่ยถือว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิที่พี่แท่งบอกเนาะ
ลูกศิษย์วัดนี้ฮะท่าน ฮะ
ผมเป็นเด็กที่นี่เกิดที่นี่
ครับ
ครับ
แล้วก็บ้านอยู่ติดใกล้วัด
เห็นไหมหลวงพ่อครื้นคนจังหวัดอะไร
ครับ
ก็คงสุพรรณนี้แหละ
โอ้
ท่านบวชที่วัดไหนครับ
แกบวชช่องหนไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เอาเลยฮะท่านบวชพระอยู่สองครั้ง
สองครั้งบวชทีแรก
เนอะ ฮะ
ก็มีครอบครัว
ครับ
นี่พอภรรยาแกตายแกก็เลยกลับมาบวชใหม่
โอ
บวช้แล้วทีนี้แกก็ไม่สึกเลย
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากภรรยาของท่านเสียชีวิตท่านก็เข้ารับอุปสมบทครั้งที่สองณวัดบางใหญ่แล้วออกศึกษาวิชาต่างๆเดินธุดงค์ฝึกกรรมฐานเรียนคาถาอาคมจากพระเกจิผู้เรืองเวทหลายรูป ท่านใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่เปลี่ยนไปด้วยอาคมอันเข้มขลังท่านเริ่มสร้างวัตถุมงคลที่โด่งดังสุดๆอย่างตุ๊กแกมหาลาภความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแม้แต่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำถึงกับเอ่ยปากชมว่าหลวงพ่อครื้นมีฤทธิ์ไม่แพ้พระโมคคัลลานะเลยทีเดียว หลวงพ่อครื้นท่านละสังขารเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า อย่างสงบในวัย หกสิบห้า ปี แม้ร่างจะจากไป แต่ศรัทธายังอยู่เต็มเปี่ยม คุณผู้ชมก็สามารถมากราบสรีระของท่านได้ที่มณฑปแห่งนี้ได้ทุกวันเลยนะครับ
แล้วหลวงพ่อไปร่ำเรียนวิชาอาคมที่ไหนเห็นว่าหลวงพ่อเนี่ยเก่งมากเรื่องคาถาอาคมแล้วก็ไสยเวทวิทยาคม
เป็นโรคเป็นอะไรมาเนี่ย มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าโอ้โรคอันนี้ไม่รักษาให้หรอก
ครับ อืม
ก็เรียกเข้ามา
ไม่รักษาหรอกแต่มาดูดิ
ไม่รักษานะมาดูดิยังไงก็เอาเข้ามาดูเป็นพึกโรคผุพองผิวหนังอะไรเนี่ย
<laughs> อืมสะเก็ดเงินสะเก็ดทอง
มา อ่าท่านทานมานี่ท่านก็พ่นพลืด ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวมันก็หายเอง
ครับอีกหนึ่งอย่างนะเขามีมีประวัติบอกว่าท่านเนี่ยเก่งเรื่องยา
เลยเป็นช่างไม้ฝีมือเนี่ย
อ๋อเหรอ
หน้าบานหน้าโบสถ์นะ
ฮะ
ฝีมือหลวงพ่อคืน
ที่ที่ผมเห็นนั่นเหรอ
ครับนั่นแหละชัดๆเลย
ยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะ
นั่นแหละนั่น
อันนั้นของเดิมเลยเหรอ
ขึ้นไปทำเองเลยเหรอ
นั่นแหละของ ท่าน
ทำข้างล่างแล้วก็ยกขึ้นไปอ๋อโอ้เก่งนะเก่งหลายเรื่อง
ท่านท่านแกะด้วยมือเลย เก่งเก่งมาก
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ